กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Mu Classic กันตอนนี้ประมาณที่ สี่สิบสี่ล้าน หนึ่งแสนเก้าหมื่นนะครับ บอกเลยช่วงนี้รู้สึกแบบเซ็งๆกับเกมเล็กน้อย แต่ก็เล่นไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ เพราะว่าไม่รู้จะไปเล่นเกมอะไร ยังคิดอยู่ว่าจะจะไปเล่นยกกังด้วยไหมอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวยกกังมันก็เปิดมานานแล้ว เดี๋ยวค่าเล่นก็เดี๋ยวค่อยไปหาเซิร์ฟที่มันเปิดใหม่เล่นนะครับ แต่ก็เกมนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆนี่แหละ โอเค มาทบรวมพลังดีกว่า พลังเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ ไม่อัพไม่ได้เลยพลัง อืม อัพไป ต่อไปน่าจะเป็นกางเกง น่าจะไม่ผิดนะใส่ไปสิ อืม โห นี่ได้สองเปอร์เซ็นต์ไม่คุ้ม อัพรองเท้าดีกว่า นั่นโอ้โห รองเท้าสี่ แย่ใหญ่เลย ดาบอีกสักเล่ม อืม อัพไป เดี๋ยวรอลงกิจกรรมตอนสองทุ่มตีบวก ห้าสิบเจ็ด เลย โอ้โห อีกหลายชิ้นเลย กว่าจะขึ้น ห้าสิบเจ็ด ดาบชิ้นแรกก็แตกแล้ว สวย ตีแบบตั้งใจ โอ้โห อย่าบอกนะวันนี้ให้ ห้าสิบเจ็ด แค่ชิ้นเดียวเองอะ ไม่นะอย่าทำกับฉันอย่างนี้นะ โอ้ย ได้ห้าสิบห้ากับห้าสิบเจ็ด ห้าสิบห้ายังถือว่าไม่นับ มันยังมีสิทธิ์แตกอยู่ เรียบร้อยโรงเรียนเจน พลังธาตุก็ยังดองของไว้อยู่ เดี๋ยวรอเก็บได้เยอะจริงก่อนแล้วค่อยมาประสาน เพราะว่าเปิดไปตอนนี้ก็ยังไปตีบวกหรืออัพอะไรมากไม่ค่อยได้ตีบอสก็แรงอยู่แต่ยังตี ห้าสิบห้า ไม่ไหว ตีห้าสิบ ตีธรรมดาอยู่ประมาณแปดหมื่นหกมั้ง แล้วก็คิติคอลประมาณแสนเจ็ด แต่ก็ยังไม่ไหวอยู่ดี ตีห้าสิบห้า น่าจะต้องเปิดไอตัวธาตุสักสาม สักสองอันเนี้ย คือเปิดอันนี้แล้วก็อันนี้ให้ได้น่าจะช่วยได้เยอะ เดี๋ยวต้องลอง ต้องลองก่อนอะ แต่ก็หินธาตุเราหายาก ตีห้าสิบหวังก็จะดับก็อย่างเมื่อวานที่เห็นนะ ขนาดมีโอกาสติดสีฟ้าสองอันยังแตกเลย ช่วงนี้ก็กิจกรรมอะไรก็ยังไม่มีนะว่ากิจกรรมตัวล่าขุมทรัพย์ก็เพิ่งจบไป เดี๋ยวรออีกสองทีทีตอนสองทุ่มรอลงกิจกรรมกันนะครับ โอเค โอเค อีกหนึ่งนาที เราก็ลงกิจกรรมกันแล้ว เราแถมอัพทบรวมอีกหนึ่งได้ เอ ดี เค Speed บวกเจ็ด อัพไป ดาบตันไปแล้วเล่มเหลืออีกเล่ม โอ้โห ทบรวมก็จะตัน รออีกนิดนึงไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ได้ลงกิจกรรมรอบสองทุ่มแล้วจะ ไปซีโรราบให้เขาอีกหรือเปล่า แต่บอกเลยว่าน่าจะแน่นอน โอเค วันนี้เป็น ศึก ทวยเทพ ก็เอาเรื่องอยู่ ทวยเทพเราก็เอาเรื่องอยู่ ยังไม่ทันไรนี่ก็ซัดกันหน้าประตู โดน ผู้คุมประตูตีเลือดผมว่าหายไปครึ่งหลอดแล้ว แม่งตีอย่างแรงเลยทำลายประตูให้ได้ก่อนมันจะหยุดตี ดูดิพอประตูจะแตกผมจะตุยก่อนแล้ว เลือดเหลืออยู่ก็ตุยเข้าไปก็ตายเลย ไปไปไปใหม่ หัวใจสิงแกนหัวใจสิงจะได้ไปแล้ว คนเราน้อยอ่ะคนผมน้อยมากเลยและ อีกิจกรรม ดาวล้านดวงที่ยังอยู่เลย ยังไม่ยอมไปตั้งแต่ได้เงินเด็ก คนไทยไปเยอะโอ้โหเรียบร้อย เขายืนคนเดียวเองไง ยืนคนเดียวก็อยู่เลย ถึงผมไม่ค่อยอัดคลิปไปตัวพวกลงวอลกิวลงอะไรพวกนี้เพราะว่าแบบ มันยับเลยมันแพ้แบบแพ้ยับเลย มันไม่ไหวแบบไม่ไหวเลยอะไม่ไหวแบบขาดเลย สู้ไม่ได้พลังเขาแบบเป็นร้อยแล้วอะ เราแค่สี่สิบเอง สู้ไม่ไหว แล้วเขาดันมาจริงๆนี่ยังไงก็ต้านไม่อยู่ ขนาดเมื่อกี้เนี่ยที่เขาตีอ่ะเขายืนอยู่แค่อยู่แค่คนเดียว อยากขี่ม้าเขาบ้างแล้วอะ แต่เพชรก็ยังไม่ค่อยมีไปประมูลสักเท่าไหร่ เกมนี้มันเสียอย่างเพชรหาไม่พอใช้ แต่ละวันได้เพชรลงกิจกรรมเยอะจัดหาไม่พอเท่าที่ใช้เลย วันนี้ลงประลองสามสามตอนเที่ยง ลงได้วันละสองสามรอบใช่ไหมแพ้ไปสองชนะไปหนึ่ง ดียังชนะวันก่อนยังแพ้สามตาติดเลยเจอแต่ละตัวโอ้โหไม่รู้แม่งสุ่มยังไง เจอเจ็ดสิบอย่างนั้นนะ โอ้ ขนาดคนในสมาพันธ์ยังบอกว่าคนเราน้อย แล้วคนเราเยอะเหมือนเมื่อก่อนนี้นะยังมัน วันนี้เหลือกระจุดหายไปครึ่งหนึ่งอะ ครึ่งหนึ่งนี่หายไปแน่นอน กิจกรรมทอยลูกเต๋ายังไม่มาเลยตั้งแต่เราเก็บลูกเต๋าไว้เนี่ย เหมือนมันรู้ แม่งคิดกิจกรรมรูปแบบมาใหม่ เป็นเก็บแต้มใหม่และใหม่เปลี่ยนรูปใหม่แม่งไม่ยอมไม่ใช้ลูกเต๋าอ่ะเก็บแต้มอย่างคราวที่แล้ว แม่งฉลาด ไม่งั้นมันก็ขายเกมไม่ได้แล้วเกมมันต้องขายไอเทมอยู่แล้วไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ ไป ซัดกันนัวอยู่ตรงกลาง ตายแล้วก็วิ่งตายแล้วก็วิ่งอยู่เงี้ยเนี่ย ถือว่าได้อยู่ ไม่แย่ไปมากกว่านี้ โอ้โหแม่งโถมมาแล้ว แม่งโถมเข้ามาทีเป็นสิบตัว โอเควันนี้ก็มานี้แล้วกันนะครับพอหอมปากหอมคอพอ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเพื่อนอยู่เซิร์ฟไหนกันคนเหลือเท่าไหร่แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้ด้วยของผมว่าคนที่เล่นอยู่ยังถือว่า ได้อยู่ไม่น้อยมาก แล้วก็ไม่เยอะเกินไปยังได้อยู่ แต่มันจะต่างแค่เรื่องพลังยิ่งเติมก็ยิ่งเทพก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ